สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของหวยลาวพัฒนานะครับของ วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน หกห้า นะครับ เช่นเดิมนะครับก่อนไปรับชมแนวทางนะครับของวันที่ สิบเจ็ด นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ สิบห้า ก่อนนะครับ สำหรับแนวทางวันที่ สิบห้า ที่ผมให้ไว้นะครับ ผมให้เด่นไปที่ สี่ และก็ห้านะครับแล้วก็ให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ ผลนะครับสาม สอง เก้า สี่ สามนะครับก็มาที่สี่หลักสิบล่างนะครับก็ มาที่รูดสี่ล่างนะครับ สำหรับเด่นสามตัวมาหนึ่ง สองตัวนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ เด่น ของลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมให้เด่นไปที่หนึ่งและก็ห้านะครับแล้วก็ฟันไปที่หนึ่งนะครับ ผลนะครับสาม สอง เก้า สี่ สามนะครับในส่วนของ เด่นของลาวพัฒนาสูตรใหม่ก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับก็เข้าแค่รูดสี่ล่าง สูตรหลักนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับในแนวทางของ วันที่ สิบเจ็ด กันดีกว่านะครับ ก็เน้นย้ำกับเพื่อนๆสมาชิกทุกคลิปนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเป็นเพียงการวิเคราะห์แนวทางความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับยังไงเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็ก่อนนำไปใช้ด้วยแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่เด่นสองตัวนะครับ ของ สูตรปกตินะครับลาวพัฒนานะครับ ผมคำนวณได้ที่หนึ่ง และก็สองนะครับ ผมฟันไปให้ที่หนึ่งนะครับสำหรับ เด่นสองตัวนะครับ สำหรับ ในลาวพัฒนานะครับของวันที่สิบเจ็ดนะครับก็ ยังให้ระวังเบิ้ลหามไว้นะครับ มีโอกาสมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังมีโอกาสมาได้เช่นเดิมนะครับสำหรับแนวทางของวันที่สิบเจ็ดนะครับยังไงเพื่อนๆให้ระวังเบิ้ลหามกันไว้ด้วยนะครับ ชุดคู่หนึ่งนะครับก็จะได้ที่หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับ ชุดคู่สองนะครับก็จะเป็นที่สอง ศูนย์ สอง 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 ห้า สอง หก แล้วก็สอง เจ็ดนะครับ ชุดสามตัวนะครับ ได้ที่แปด หนึ่ง หก เก้า หนึ่ง เจ็ด และก็สอง หนึ่ง เจ็ดนะครับ เด่นสามตัวมาถึงสองตัวนะครับคำนวณไปที่เจ็ด สาม และก็ศูนย์นะครับ ชุดสองตัวนะครับผมฟันไปที่ หนึ่ง หก และก็หนึ่ง เจ็ดนะครับ แล้วก็ชูสองนะครับก็จะฟันไปที่สอง หก แล้วก็สอง เจ็ดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับชุดสามตัวนะครับผมฟันไปให้ที่แปด หนึ่ง หก และก็เก้า หนึ่ง เจ็ดนะครับสำหรับชุดสามตัวนะครับแนวทางวันนี้ให้ไว้สองชุดนะครับ สำหรับ <coughs> ส่วนตัวนะครับเด่นสองตัวนะครับ เด่นสองตัวนะครับแอดชอบไปที่ในส่วนของตัววิ่งตัวรูดนะครับแอดชอบไปที่หนึ่งนะครับ และก็ ชอบไปที่หนึ่ง หก และก็หนึ่ง เจ็ดนะครับ ตามตัวฟันเลยนะครับแต่ก็ยังเน้นย้ำเช่นเดิมนะครับ ในชุดรองนะครับสอง หก สอง เจ็ดนะครับและก็รูดสองนะครับก็ยังให้เรา ให้เพื่อนๆสมาชิก รูดกันกันไว้ด้วยนะครับ ก็เหมือนที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับหนึ่งและก็สองเด่นสองตัวมีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับ แต่ตามสูตรฟันไปที่หนึ่งนะครับแล้วก็แอดชอบไปที่หนึ่งแล้วก็หนึ่ง หกแล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับเพื่อนๆอาจจะชอบที่สอง สอง หก สอง เจ็ดก็ได้นะครับอย่างที่แอดเคยพูดประจำนะครับ ชุดสามตัวนะครับแอดชอบไปที่แปด หนึ่ง หกนะครับ ยังไงเพื่อนๆถ้าถูกใจก็ลองนำไปใช้ดูนะครับ ต่อกันที่เด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ เด่นสองตัวนะครับ คำนวณในที่เก้า และก็ศูนย์นะครับ ผมฟันไปที่ศูนย์นะครับ สำหรับเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ คู่ชุดสามตัวและสองตัวนะครับนำเด่นสองสูตรนะครับมาจับวินกันเดี๋ยว ผมจะจับให้เช่นเดิมนะครับ ก็จะได้ที่หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ แล้วก็หนึ่ง เก้า ศูนย์ แล้วก็สอง เก้า ศูนย์นะครับได้ที่สี่ชุดเช่นเดิมนะครับ คู่ชุดสองตัวนะครับก็จะได้ที่หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า และก็สอง ศูนย์นะครับได้ที่สี่ชุดเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับชุดสองตัวนะครับชุดคู่เน้นนะครับ สำหรับชุดคู่เน้นนะครับ ผมให้หนึ่ง สอง ศูนย์นะครับ แล้วก็สอง ศูนย์ สอง เก้านะครับ สำหรับในส่วนของเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่สองสูตรนำมาจับวินกันนะครับ ให้ไว้สามชุดนะครับ ที่สองศูนย์ แล้วก็สองเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งสองศูนย์นะครับ อันนี้คือตามสูตรนะครับตามสูตรที่คำนวณนะครับ เพื่อนๆอาจจะชอบชุดอื่นก็ได้นะครับอันนี้ เหมือนอย่างที่แอดได้บอกเพื่อนๆเสมอนะครับ ก็สำหรับ เด่นสองตัวนะครับของสูตรลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ แอดชอบไปที่ศูนย์นะครับ ก็เพื่อนๆลองนำไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวฟันนะครับศูนย์และก็หนึ่งนะครับจะมาหรือเปล่านะครับจะมาคู่กันหรือเปล่านะครับแต่ในส่วนของเด่นลาวพัฒนาสูตรใหม่ น่าจะหลุดไป สองสาม งวดแล้วนะครับยังไงเพื่อนๆก็ ให้มาเน้นที่เด่นลาวพัฒนาสูตรปกตินะครับอย่างที่ อย่างที่แอดได้บอกเพื่อนๆเสมอนะครับให้มองสูตรหลักนะครับเป็นหลักนะครับในส่วนของสูตรลาวพัฒนาสูตรใหม่ก็ถือว่าเป็นตัวประกบ อ่าเป็นตัวนำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับแนวทางของหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับก็ ผมก็สรุปครบถ้วนมาให้เพื่อนๆเช่นเดิมนะครับ ก็ขอให้แนวทางนะครับในส่วนของลาวพัฒนาสูตรใหม่กลับมาเดินต่อนะครับ หลังจากหลุดไป สองสาม งวดแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนของสูตรปกตินะครับยังเดินดีต่อเนื่องเช่นเดิมนะครับ ยังไงเพื่อนๆก็นำ หนึ่งและสองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกเก่านะครับและก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมแนวทางของทางช่องเราเป็นครั้งแรกนะครับ ยังไงก็ถ้าถูกใจแนวทางนะครับยังไงฝากกดถูกใจกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับได้ทำแนวทางคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับเฮงๆรวยๆกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่สิบเจ็ด มิถุนายนหกห้ากันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ